สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับครูเฟรนอีกเหมือนเดิมนะครับ อยู่ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับของม.1 นะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่อง รู้จักตัวแปรนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับตัวแปรไปแล้วนะครับ แต่บทเรียนยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับ เราก็จะต้องเรียนต่อในหัวข้อของตัวแปรนะครับ ในสัปดาห์นี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนต่อนะครับ เรามาทบทวนนะครับในเรื่องของตัวแปรกันก่อนว่าตัวแปรคืออะไรนะครับ มีหน้าที่และการทำงานของมันอย่างไรนะครับมาทบทวนกันก่อนนะครับ ตัวแปรนะครับหรือที่เรียกว่า variable หรือว่า variable นะครับ ก็คือข้อมูลนะครับที่เรากำหนดขึ้นนะครับ เพื่อใช้เก็บข้อมูลนะครับ เอาไว้เรียกใช้งานในการทำงานต่างๆนะครับ ตัวอย่างนะครับก็คือ a เท่ากับ 5 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวแปรของค่า a ก็คือ 5 นะครับ อันที่ 2 ก็คือ b เท่ากับ 10 นะครับ ตัวแปร b ก็คือเลขจำนวน 10 ตัวอย่างต่อไปนะครับ a เท่ากับ 5 b เท่ากับ 10 แล้ว c เท่ากับ a บวก b ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ ตัวแปรของตัวแปร c ก็คือ 15 ใช่ไหมครับ ก็คือ a บวก b ก็คือตัวแปร 5 บวกตัวแปร b 10 ก็จะเป็น 15 ตัวอย่างที่ 3 กำหนดให้ตัวแปร a เท่ากับ 5 ตัวแปร b เท่ากับ 10 ตัวแปร c เท่ากับ a บวก 1 ตัวแปร d เท่ากับ b บวก 1 นะครับคำถามก็คือถ้าเราต้องการทราบ c และ d คำตอบนะครับก็คือ c นะครับ c ก็คือ a บวก 1 a บวก 1 คืออะไรครับ ก็คือ 5 บวก 1 ก็จะต้องเป็น 6 นะครับ ดังนั้นตัวแปร c จะเท่ากับ 6 นะครับ ส่วนคำตอบของตัวแปร d ก็คืออะไรครับ b บวก 1 ดังนั้นก็แสดงว่า 10 บวกไปอีก 1 ก็จะเท่ากับ 11 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือการทำงานของ ตัวแปรนะครับ นอกจากนี้นะครับ ตัวแปรนะครับก็ยังสามารถเก็บข้อมูลนะครับ ได้เพียงค่าเดียว ณ ขณะใดขณะหนึ่งนะครับ เราสามารถเปลี่ยน นะครับ เปลี่ยนตัวเลขเปลี่ยนแปลงข้อมูลของตัวแปรได้เสมอนะครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงนะครับ การเปลี่ยนแปลง ข้อมูลของตัวแปรนะครับ ตัวอย่างก็คือ x เท่ากับ 15 y เท่ากับ x ดังนั้น y ก็คือ 15 ใช่ไหมครับ ตอนนี้ y คือ 15 ถ้าเกิดว่า เราเปลี่ยนจาก x 15 ใช่ไหมครับ เปลี่ยน x เป็น 20 x เป็น 20 x ก็จะเท่ากับ 20 ไปเสมอใช่ไหมครับ x ก็จะเท่ากับ 20 ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่า เขาถามว่า y เท่ากับ x ต่อลงมาข้างล่าง y เท่ากับ x ดังนั้นณตอนนี้ y ก็จะเท่ากับ 20 นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับ ตัว เก็บค่าตัวเลขนะครับ ก็จะเก็บค่าล่าสุดเสมอนะครับ ดังนั้นข้อนี้ x จึงเท่ากับ 20 จะไม่เท่ากับ 15 แล้ว เพราะว่ามันจะอยู่บรรทัดที่เราเปลี่ยนแปลงใหม่เนาะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ อยู่ที่เราเขียนโปรแกรมอะไรอยู่ ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้งานนะครับในโปรแกรม Scratch นะครับ ใน การเก็บค่าตัวแปรนะครับบล็อกของการเก็บค่าตัวแปรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวที่เขียนว่า num ตรงนี้ก็คือตัวแปรที่เรากำหนดขึ้นมา ครับ สร้างขึ้นว่า num นะครับ ก็คือตั้งค่าตัวแปร num to 10นะครับ ก็หมายความว่า ตัวแปร num เนี่ยเก็บค่าตัวเลขคือ 10 นะครับ ต่อไป set a ก็คือ ตัวแปร a นะครับ คือ 5 ใช่ไหมครับ ตัวแปร b คือ 2 ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ค่า ตัวแปร num คือ จำนวนใช่ไหมครับ a บวก b ก็คือตัวแปร a บวกตัวแปร b นะครับ ก็คือ 5 บวก 2 ดังนั้น ผลที่ได้ก็คือค่านำคือ 7 ก็คือ 5 บวก 2 เท่ากับ 7 จะได้ตัวแปรนำผลลัพธ์คือ 7 อันนี้ก็คือการทำงานในโปรแกรม Scratch นะครับ ในเรื่องของตัวแปร อันต่อไปที่เราควรจะต้องรู้นะครับ ก็คือคำสั่ง change นะครับ change ก็คือการเพิ่มค่า by ตรงนี้ก็คือทีละเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับตัวเลขของเราใส่ลงไปตรงนี้นะครับ ถ้าเพิ่มทีละ 2 ตัวแปร a ที่อยู่ข้างบนนะครับ จาก 30 change a by 2 ก็คือเพิ่มทีละ 2 นะครับ จาก 30 ถ้ามาโดนคำสั่งที่เป็น change a ตรงนี้นะครับ change ตัวแปรที่เรากำหนดตรงนี้ by 2 ก็คือจาก 30 ก็จะเป็น 32 นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่ลูปจาก 32 ก็จะเป็น 34 ถ้าเจอลูปวนกลับไป 36 เพิ่มขึ้นไปทีละ 2 นะครับ change ก็คือการเพิ่มค่านั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเอาไปใช้ในหัวข้อการสร้างเกมนะครับ อย่างเช่นการบวกคะแนน การลบคะแนนนะครับคำว่า change เนี่ยเพิ่มค่าคะแนนตรงนี้ก็คือจะได้ใช้งานนะครับทีนี้วันนี้คุณครูมีโจทย์นะครับ มีโจทย์ให้ลองช่วยกันทำและก็ช่วยกันดูนะครับโจทย์ก็คือ ถ้านักเรียนนะครับ ไปรับประทานอาหาร ฉลองวันปิดเทอมกับเพื่อนๆนะครับ และตกลงกันว่าจะจ่ายค่าอาหารคนละเท่าๆกัน แล้วนักเรียนแต่ละคนจะต้องจ่ายค่าอาหารเท่าใดนะครับ ก็คือวันนี้เราจะเขียนโปรแกรมนะครับ เขียนโปรแกรมด้วย Scratch เนี่ยหาค่าเฉลี่ยนะครับ ในการจ่ายค่าอาหารนี่ที่เราจะไปกินกันใช่ไหมครับดังนั้นวิธีการเขียนโปรแกรมเราจึงจำเป็นต้องเขียนเป็นรหัสลำลองออกมาก่อน ก็คือการจำลองเหตุการณ์ออกมานะครับการเขียนโปรแกรมก็คือเริ่มต้นใช่ไหมครับ ก็คือธงเขียวใช่ไหมตรงนี้ลำดับที่ 1 รับค่าอะไรก่อนครับ เราก็ต้องรับค่าอาหารที่เราไปกินนะครับ ทั้งหมดเลย 2 รับค่าจำนวนผู้รับประทานอาหารก็คือเพื่อนๆทุกคนที่ไปกินในวันนี้ใช่ไหมครับ 3. เมื่อเราได้ค่าอาหารแล้ว ได้จำนวนผู้รับประทานอาหารแล้วนะครับ เราก็ต้องเอามาทำอะไรกันครับ เอามาหารกันนะครับ เอามาหารกัน เมื่อหารกันเสร็จแล้ว เราก็ทำการแสดงผลตัวเลขออกมาก็คือจำนวนที่เราจะต้องจ่ายของแต่ละคนนะครับ ว่าจะต้องจ่ายค่าอาหารในวันฉลองปิดเทอมครั้งนี้คนละกี่บาทนะครับเราก็จะมาเขียนโปรแกรมกันก่อนที่จะไปเข้าโปรแกรมนะครับ เราก็จะมากำหนดตัวแปรนะครับว่ารับค่าอาหารนั้น เราควรจะเขียนกำหนดตัวแปรชื่อว่าอะไรนะครับอันที่หนึ่งก็คือตัวแปร จะสร้างตัวแปรชื่อว่า total price total price นะครับ ก็คือจำนวนทั้งหมด ค่าอาหารทั้งหมดนะครับ อันที่สองก็คือตัวแปรที่เราจะต้องสร้างก็คือ number นะครับ number ก็คือจำนวนคนจำนวนคนหรือว่าตัวเลขที่จะเอามาหารนะครับ ก็แทนด้วยตัวแปร number นะครับ หรือตัวย่อก็คือ num เฉยๆก็ได้นะครับ ตัวแปรที่ 3 ที่เราจะต้องสร้างก็คือ avg avg หมายความว่าค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยก็คือตัวแปรที่เราหารกันออกมานะครับ ค่าเฉลี่ยเอามาจากอะไรครับ เอามาจาก total price หาร number นะครับ ก็คือค่าอาหารหารจำนวนคนนะครับ สุดท้ายก็แสดงผลลัพธ์ก็คือจำนวนที่เราจะต้องจ่ายนะครับ ก็คือจะออกมาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จบโปรแกรม เราก็จะเขียนโปรแกรมนะครับ ผ่าน Scratch นะครับ จะออกมาในรูปแบบนี้นะครับ คุณครูได้ทำเส้นแบ่งออกมาอย่างชัดเจนว่า total price นะครับ จะต้องประกอบไปด้วยอะไรครับจะต้องประกอบไปด้วยคำถามก็คือค่าอาหารทั้งหมดใช่ไหมครับ เมื่อเรากรอกค่าอาหารเข้ามาก็คือ answer คือคำตอบที่ได้เข้ามา แล้วจะมาเก็บใน total price ก็จะได้เป็นตัวแปรของ total price นะครับส่วนของ number นะครับ ก็คือจำนวนผู้รับประทานอาหารก็คือตัวเลขที่จะต้องเอามาหารกับ total price ใช่ไหมครับเมื่อได้คำตอบเข้ามาคือ answer นะครับ เอามาเก็บไว้ใน number เสร็จแล้ว avg ก็คือ ตัวแปรที่จะทำการหารระหว่าง total price กับ number นะครับ ตัวกำหนดว่าค่าเฉลี่ยนี้ก็คือ total price หารกับ number ได้เท่าไหร่ก็ให้พูดออกมา แล้วเอาตัวแปร total price ที่ได้นะครับ เอามาพูดออกมาก็คือ say avg เป็นเวลากี่วินาทีก็ว่ากันไปนะครับ เสร็จแล้วเราอยากจะใส่พื้นหลังใส่รูปเล่นใส่การเปลี่ยนท่าทาง นักเรียนก็สามารถที่จะแทรกเข้าไปได้ระหว่างคำถามแต่ละบรรทัดนะครับ และอยากจะให้ทำงานแบบวนซ้ำก็คือการคำนวณแบบวนซ้ำตลอดแล้วก็ใส่ forever เข้าไปนะครับ <coughs> เดี๋ยวคุณครูจะทำการเปิดโปรแกรมนะครับ Scratch 3.0 ขึ้นมาครูจะตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับณตอนนี้คุณครูจะขอเปลี่ยนตัวละครนะครับตัวละครก็มา Put a Sprite นะครับ แล้วก็ไปหาตัวละครที่เราต้องการนะครับครูจะใช้อะไรดีเนาะครูใช้ตัวนี้ละกันนะครับ ตัวละครที่เราไม่ต้องการแล้วก็คลิกแล้วก็คลิกถังขยะนะครับ ย้ายตัวละครออกมา โอเค เราจะมาเริ่มเขียนโปรแกรมนะครับ ให้คำนวณค่าเฉลี่ยจากโจทย์ที่เราได้เมื่อกี้นะครับแล้วก็ไปที่ Event นะครับ ไปที่ Event แล้วเอาธงเขียวออกมาใหญ่หน่อยนิดนึง ตรงนี้ละกันขั้นตอนแรกเราจะต้องทำการเซตตัวแปรนะครับ เราจะต้องเก็บตัวแปรอะไรครับทั้งหมดเลย ตัวแปรอะไรครับ มีทั้งหมดกี่ตัวแปรครับ 1 total price 2 number 3 avg ค่าเฉลี่ยใช่ไหมครับเราก็ต้องทำการเซตตัวแปรก็ไปที่ variable variable คือตัวแปรนะครับ variable เสร็จแล้วก็ไปที่ make a variable นะครับ ตรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไป <coughs> กำหนดตัวแปรที่เราต้องการนะครับ อันแรกคืออะไรครับ total price ใช่ไหมครับ total E total price นะครับ อันนี้คือ ราคาอาหารนะครับ เราก็จะได้ขึ้นมาตรงนี้นะครับ คือ total price ตัวแปรที่ 2 คืออะไรครับ จำนวนใช่ไหมครับจำนวนก็จะแทนด้วย number นะครับ number number จำนวนผู้รับประทานอาหารนะครับ อันสุดท้ายคือ จะต้องสร้างตัวแปร avg ก็คือ ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ย ตัวย่อคือ avg นะครับ ค่าเฉลี่ยจากการหารนั่นเอง เมื่อเราได้ตัวแปรทั้งหมด 3 ตัวแล้ว เราก็ทำการเซตตัวแปรเลยครับ ตัวแปรที่ 1 คือ total price ราคาอาหาร ตัวแปรที่ 2 อะไรครับ จำนวนผู้รับประทานอาหารแยกออกก่อน ตัวแปรที่ 3 เซตอะไรครับ AVG ก็คือค่าเฉลี่ยที่ได้นะครับ ค่าเฉลี่ยที่ได้ ต่อไปเราจะให้โปรแกรมนะครับทำการถามว่า ให้โปรแกรมทำการถาม จำนวนนะครับ total price ตัวนี้ก็คือจำนวน ผู้รับประทานอาหารในวันนี้นะครับ เราก็ไปที่ sensing นะครับ sensing นะครับ จะอยู่คำสั่งของ sensing นะครับ ไปเอา ask what's your name ออกมานะครับ เอามาต่อตรงธงเขียวของเรา ใส่ คำถามเข้าไปนะครับ ให้โปรแกรมถามว่าจำนวน ไม่ใช่ราคาอาหารทั้งหมด ราคาอาหารทั้งหมด เราใส่คำถามแล้วเราก็ต้องเอาคำตอบออกมาด้วยมันจะอยู่คู่กันเสมอนะครับ ก็คือ answer ตรงนี้นะครับ ดึงออกมา เสร็จแล้วเราต้องทำการเก็บตัวแปร ตัวแปรตรงนี้ก็คือ ราคาอาหารใช่ไหมครับ total price นะครับ เปลี่ยนตัวแปรให้มันตรงกับคำถามที่เราจะต้องใส่ด้วยนะครับเอาคำตอบที่ได้จากการถามตรงนี้เข้ามาเก็บไว้ใน total price นะครับ อันที่ 2 ให้ถามอะไรต่อครับ ถามจำนวนผู้ รับประทานอาหาร จำนวน ผู้ รับ ประทานอาหาร อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เอาตัวแปรอะไรครับ เปลี่ยนเป็น number นะครับ เราจะเก็บตัวแปรจำนวน คนที่รับประทานอาหารในวันนี้คือเอามาไว้ใน number นะครับ มีคำถามก็ต้องเอาคำตอบเข้ามาใส่ ได้ตัวแปรได้ตอนนี้เราทำการเก็บตัวแปรราคาอาหารมาแล้ว แล้วก็เก็บตัวแปรจำนวนผู้รับประทานอาหารมาแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ทำการเซตตัวแปรค่าเฉลี่ยนะครับ ก็คือเซตค่าเฉลี่ย AVG นะครับ ตัวแปร AVG นี้จะต้องทำการหารกันนะครับ ถึงจะได้ตัวแปรหรือว่าค่าเฉลี่ยในการทานอาหารครั้งนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ operator เอาบวกออกไม่ใช่บวก เอาหารออกมานะครับ เอาเครื่องหมายหารออกมานะครับ แล้วเอามาแทรกตรงที่เลข0ด้านหลังตัวแปร AVG นะครับ เสร็จแล้วเราไปที่ box variable นะครับ ไปเอาตัวแปรนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า total price ณ ตอนนี้ total price นะครับ จะจำค่าตัวแปรที่เรากำหนดเข้ามาตอนนี้นะครับ จะมาเก็บไว้ที่ total price ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา total price นะครับ มาใส่ด้านหน้า อันที่2ก็เอา number นะครับ number มาหารกับ total price นะครับ เราก็จะได้ค่าเฉลี่ยนะครับ จะมาเก็บไว้ที่ตัวแปร AVG สุดท้ายแล้วก็ให้พูดออกมาใช่ไหมครับ เราก็ไปที่คำสั่ง look เอา box say hello ออกมานะครับ ก็คือเป็นการพูดออกมา พูดอะไรออกมาครับตรงนี้ เราต้องพูดตัวแปรที่ได้จากการหารตรงนี้ออกมานะครับ ดังนั้นเราก็ต้องไปที่ variable นะครับ ไปเอา avg ออกมา เอามาแทรกตรงไหนครับ ตรง hello ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ 2 วินาทีเนี่ย มันเร็วเกินไป คุณครูจะกำหนดให้สัก 5 วินาทีนะครับ 5 วินาที เสร็จแล้ว ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการเขียนโปรแกรมเฉลี่ยค่าอาหารนะครับ การหารนั่นเอง เดี๋ยวคุณครูจะขยายออกมานะครับ เสร็จแล้วกดธงเขียวหนึ่งครั้ง ใส่จำนวนอาหารในวันนี้นะครับ อาหารทั้งหมด เอา 700 บาทนะครับ 700 เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูก โปรแกรมก็จะถามจำนวนผู้รับประทานอาหารนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เรามา 5 คน เพื่อนๆมากันทั้งหมด 5 คนนะครับ ใส่เลข 5 เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูก AVG ก็คือเฉลี่ยออกมาได้ วันนี้เรากินไปทั้งหมด 700 บาทใช่ไหมครับจำนวนคนทั้งหมด 5 คนหารออกมาแล้วได้คนละ 140 บาทนั่นเองนะครับ เอาอีกรอบนึงไหมครับเปลี่ยนตัวเลขหน่อยก็ได้ราคาอาหารทั้งหมดเอาวันนี้หมดไป 1,500 บาทจำนวนผู้มารับประทานอาหาร 1 ห้องนะครับ มีทั้งหมด 20 คน20 คนเสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกเฉลี่ยแล้วคือตกคนละ 75 บาทนะครับอันนี้ก็คือเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมนะครับ การสร้างตัวแปรเพื่อเก็บตัวเลขไว้ใช้งานในการหารค่าเฉลี่ยนะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนในการทำงานของตัวแปรนะครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับและทีนี้คุณครูต้องการที่จะให้โปรแกรมเนี่ยทำงานแบบวนซ้ำนะครับ ก็ต้องไปเอาที่ Control นะครับ เอา forever เข้ามาแทรกข้างบนเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ทำงานอยู่ในลูปนี้ตลอดเลยนะครับ เมื่อถามเสร็จแล้วพูดตัวแปรผลเฉลี่ยที่ได้ออกมาแล้วครบเวลา 5 วินาทีก็กลับไปถามใหม่นะครับ เป็นการตั้งโปรแกรมอัตโนมัตินั่นเองนะครับทีนี้คุณครูอยากจะสอนเสริมนะครับ ก็คือการแทรกพื้นหลังเข้ามานะครับ แทรกฉากพื้นหลังเข้ามา คลิกที่ Put a backdrop นะครับทีนี้เราก็ไปเลือกฉากที่เราต้องการนะครับ ฉากที่เราต้องการเอาเป็น scroll ละกันแล้วก็จะได้ scroll ครับ ทีนี้วิธีการปรับแต่งตัวละครสมมติว่าฉากกับตัวละครเนี่ยมันไม่ balance กันเอาเลยนะครับ แล้วก็คลิกที่ตัวละครที่เราจะปรับให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงนะครับ คลิกที่ตัวละคร sprite ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ไซส์ตรงนี้นักเรียนก็เปลี่ยนตัวเลขนะครับ จะเพิ่มขึ้นหรือจะลดลงนะครับ จากตัวเลขเดิมที่โชว์อยู่ตรงนี้ณตอนนี้มันใหญ่เกินไปครูก็จะปรับขนาดให้เล็กลงสัก 70 70 แล้วก็กด enter อย่างนี้นะครับตัวละครก็จะดูเล็กลงนะครับ ทีนี้ครูต้องการให้ตัวละครนะครับ มีการเคลื่อนไหวนะครับ ระหว่างที่มีการถามตอบใช่ไหมครับ ก็ไปที่ look นะครับ ไปที่ look แล้วก็เปลี่ยนเป็นไม่ใช่เปลี่ยนอีกเอาคำสั่ง next costume นะครับ next costume เอามาแทรกระหว่าง ก่อนคำถามแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็เอา next costume มาแทรกก่อนคำถาม เอา next costume เข้ามาแทรกก่อนที่จะพูดคำตอบออกมานะครับ เรามาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนะครับ ขยายกดธงเขียวราคาอาหารทั้งหมด 1,000 1,000 เครื่องหมายถูกจำนวนผู้รับประทานอาหารระหว่างนี้นักเรียนสังเกตไหมว่าตัวละครมีการเปลี่ยนตัวละครนะครับ ก็คือเราใส่คำสั่ง make costume เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นภาพที่ 2 ของตัวละครนี้นะครับจำนวนผู้รับประทานอาหาร3 คนเฉลี่ยก็คือจะจ่ายคนละ 333 บาทจุด33 สตางค์นะครับตัวละครก็จะมีการเปลี่ยน costume นะครับทำไมตัวละครถึงมีการเปลี่ยน costume นะครับ costume คืออะไร costume ก็คือนี่ครับ รูปแบบของตัวละครนะครับ ก็จะแบ่งเป็นฉากนี้ฉากนี้ฉากนี้นะครับ ชุดก็ได้ แบบก็ได้แบบที่ 1 แบบที่ 2 แบบที่ 3 แบบ 4 แบบ 5 นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าตัวละครตัวนั้นมีแบบกี่แบบ ถ้ามี 10 แบบตัวละครก็จะเปลี่ยนตัวเองไปทั้งหมด 10 แบบนะครับ ถ้ามี 2 แบบตัวละครก็จะเปลี่ยนระหว่าง 1 2 1 2 ไปเรื่อยๆนะครับ ก็การเขียนโปรแกรมนะครับในวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ไม่ยาก วันนี้ก็คุณครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วคุณครูจะมีใบงานนะครับ ใบงานเก็บตรงนี้ 10 คะแนนนะครับ ง่ายๆ เกี่ยวกับตัวแปรนะครับ เกี่ยวกับตัวแปร เดี๋ยวคุณครูจะเปิดตัวอย่างให้ดูละกันอันนี้ก็คือใบงานที่ 4 นะครับ วิชาวิทยาการคำนวณนะครับ เรื่องรู้จักตัวแปร นักเรียนก็ใส่ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับอันนี้คือรูปแบบใบงานนะครับ ข้อ 1 คุณครูเฉลยให้แล้วนะครับ ก็คือ อันนี้จะเป็นช่องที่เป็นรหัสลำลองนะครับ เพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าตาของบล็อกคำสั่งนะครับ ที่ครูได้ทำขึ้นมานะครับก็คือเซตตัวแปร x to 5 นะครับคำถามก็คือ x มีค่าเท่ากับอะไรครับ ตัวเลขนี้คือ 5 เพราะฉะนั้นข้อ 1 คุณครูเฉลยให้แล้วนะครับ ครูเฉลยให้แล้ว ดังนั้นคุณครูจึงทำเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งข้อเป็นข้อ 11 ก็แสดงว่าทั้งหมดนี้ข้อละ 1 คะแนนนะครับ ข้อละ 1 คะแนน รวมทั้งหมดเป็น 10 คะแนนนะครับ แล้วข้อที่2นะครับ set y to 8 เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้คืออะไรครับ ข้อ 2 ก็คือ 8 นั่นเองนะครับ และข้อที่เหลือนะครับ นักเรียนก็ไปดูนะครับคำสั่งมันคืออะไรนะครับ นักเรียนดูที่ช่องบล็อกคำสั่งนะครับ บางช่องนะครับ มันเขียนว่า change x by 1 อย่างเงี้ย มันหมายความว่าอะไรนะครับ คุณครูได้สอนไปแล้วในเมื่อต้นคลิปนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ